วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คือวันเปิดประตูยมโลก เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณเร่ร่อนที่ไร้ญาติให้มารับส่วนบุญตามความเชื่อ งานประเพณีที่เรียกกันว่าซิโก หรือประเพณีทิ้งกระจาด ณ ศาลเจ้าอ่างทอง หรือที่คนอ่างทองจะเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อกวนอู ถือเป็นจุดกำเนิดงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ของกลุ่มจังหวัดภาคกลาง ก่อนจะมีพิธีการดำเนินต่อไปยังสถานที่ต่างๆ รวมระยะเวลากว่า สามสิบ วัน บรรยากาศภายในศาลเจ้าเต็มไปด้วยผู้คนมากมายหลากหลายวัย ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ โดยในปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท่านชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยข้าราชการและผู้นำชุมชนอีกมากมาย ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานถึงความสำคัญของประเพณีนี้ หากพูดถึงงานประเพณีซิโก เป็นมากกว่าการแจกทานทั่วไป เพราะมันคือความเชื่อที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ณ ศาลเจ้าพ่อกวนอูแห่งนี้ เป็นประเพณีที่ผูกพันกับชาวไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดอ่างทองมาอย่างยาวนาน และดำรงคงอยู่ด้วยความศรัทธาอันมั่นคงจากรุ่นสู่รุ่น ในช่วงระยะเวลาที่ประตูยมโลกเปิดนั้น การทิ้งกระจาดจึงเปรียบเสมือนการทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลและแบ่งปันความเมตตาให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น และในขณะเดียวกันก็ถือเป็นการสร้างทานบารมีให้กับผู้มีจิตศรัทธา เมื่อสิ้นสุดระยะเวลา สามสิบ วัน ก็จะเป็นพิธีการทิ้งกระจาดครั้งใหญ่เพื่อเป็นการปิดประตูยมโลก และเรียกดวงวิญญาณเร่ร่อนกลับที่วัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในปีนี้คณะกรรมการศาลเจ้าอ่างทองได้ร่วมกับบริษัท ห้างร้าน และชาวบ้านในพื้นที่ ระดมทุนและสิ่งของต่างๆ ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ในจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียง ภาพของชาวบ้านที่ได้มารับสิ่งของนั้นเป็นไปอย่างระเบียบและมีรอยยิ้มที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของทั้งผู้รับและผู้ให้ เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และน้ำใจที่ยังคงงดงามอยู่ในสังคมไทย งานประเพณีทิ้งกระจาดจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความศรัทธา และการแบ่งปัน ไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ก็ยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญที่จะหล่อเลี้ยงชุมชนให้เติบโตอย่างเข้มแข็งต่อไป